โอเคครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวหนังสือนั่นเอง โดยหนังสือที่เราจะมารีวิวก็คือหนังสือ ของเดลคาร์เนกี้ด้วยหนังสือเดลคาร์เนกี้เนี่ย หลังจากที่ เราได้ไปอ่านมา มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับ วิธีการเข้าสังคม โดยเราอาจจะแบบไม่ได้รู้ว่าการเข้าสังคมเนี่ย มันอาจจะแบบ ต้องใช้ทักษะ ซึ่ง เราเคยเป็นไหมที่แบบว่าเข้าสังคมไปรู้สึกว่าอึดอัด หรือไม่รู้จะคุยอะไรกับใครดี เกิด deadline ในสนทนาบทสนทนานั่นเอง ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็ช่วยตอบโจทย์ได้นั่นเอง โดยหนังสือเล่มนี้ก็ได้รับการแนะนำจากชัชชาตินั่นเอง ผู้ว่ากทมของเรานะครับ ถึงแม้ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้อ่านหนังสือ โดยคนที่เขียนนะครับ ชื่อเดลคาร์เนกี้ ก็ได้เปิดสถาบันหลักสูตรสอนเรื่องการเข้าสังคม ก็จะเป็นหนังสือ3เล่มสอนในสถาบัน ก็มีอยู่ในที่อเมริกา นะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ B2S C1 Book ห้างสรรพสินค้าที่ขายหนังสือทั่วไปนั่นเอง โอเคครับผม